มาทุกคน บัดนี้ มาตำเครื่องอบกัน อบเป็ด แม่มอนว่าชวนปิ้ง บ่ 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 ปิ้งบ่แซ่บคืออบดอกพี่น้องเอ้ย มันก็บ่แหล่บ่ดำอีก บ่ได้มานั่งเผาพลิกไปพลิกมา เฮ็ดเครื่องอบลงหม้อแล้วโลด แซ่บอีก เครื่องน้ำนัวหยังมันก็เข้าเนื้อเข้าหนังกับซี้นเป็ดเนาะ บ่ว่าอบเป็ดอบไก่บ่เคยเหลือ เฮ็ดอบนะ มันมืดเด้อ ถึงเราอยู่ในนะ เขาก็ต้องมานั่งตำอยู่นี่ เปื้อนนี่ก็ขอโทษนำหลายๆ เปื้อนอยู่พื้นนะ อันนี้มันก็ เอาขึ้นตำอยู่โต๊ะบ่ มาซะ มาตำอยู่โต๊ะกัน มันก็สิสะเนือนเลยเนาะ ตำอยู่โต๊ะนะ เอามุมซะ ย่าน FC ขี้เดช บักหลายๆ สะอาดแล้วบ่ สิสะอาดแล้วแหละ เฮ็ดอบสู่แม่กินเนาะพี่น้อง ไปเอาอันนี้ก่อน โอ้ ล้มจะเปื้อนเบิดแล้ว เบิ่งร้านให้ดีกว่า บ่ได้ว่างก็ได้ เบิ่งให้แน่ บ่วงใหญ่แม่ไปใส่บ่แม่ แม่บ่วงใหญ่บ่มีจักอันเลย บ่มีจักก้านเลย
มันย่างไปย่างมา มันบ่ได้อยู่ซื่อๆ นี่เฮ็ดได้ได มันสิพังความแท้ๆ
มีอยู่บ่ขิงอ่ะ
บ่นะ ขิงนะ
มีแล้วก็ยา
ไปป่านะ ไปกูดนั่นแหละ บ่วงยังเดี๋ยวนี้
บ่วงใหญ่แล้วจะคนแล้ว เออ
เอาเข็ดแล้วก็เข้าละนี่
สองอันหอม
มันจะเอายังไปหายไข่จูไปได้
หึ
มันจะเอายังไปหายเจ้าว่าไข่จูไปได้ อยู่จะพ้นนะ
คอยฝากมันเอาเครื่องอยู่อนุสิทธิ์ ไทยพี่น้องเอ้ย
นั่งอยู่ล่าง เป็นปุ๋ยเลยนะเป็นเลย ล่างว่าน ล่างเป็นปุ๋ย
เด้หน้าตาพี่น้อง ไปปรุงต่ออยู่ในบัดนี้ มาเขามาปรุงอยู่ในพี่น้องบัดนี้ เกลือ แม็กกี้ น้ำปลา ซอสหอย แป้งนัวได้แม่
เด้
แป้งนัว น้ำตาล น้ำตาล เฮ็ดครึ่งหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย เป็ดมันตัวใหญ่ ฟ้าหมออีไซนี่ มาเรียบร้อย ตัวนี้ ส่งมันก็ยาวกว่าข่อยเบิดตุกแต่ละโตนี่เนาะ ใส่ว่าเกิดมาเตี้ยแท้เด้ เกิดชาติหน้าฉันได้ให้ข่อยสูงๆ เด้อ เหลือใจแฮง มาเตี้ย น้อง มีแต่รอมันผด เครื่องหม้อบักใหญ่ เบิ่งดูพี่น้อง เป็นไดล่ะ หอมได้ปะนี่ น่ากินบ่ น่ากินบ่ ใส่น้ำหลายโพดเนาะ เผื่อมันเปื่อยเว้ย เผื่อเปื่อย ซิมก่อนนะ ซีม ซีม อบแล้วมันบ่ได้เผา มันดีตรงนี้ น้ำนัวมันก็แซ่บ ฮ้อน แซ่บ ได้แล้ว